สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ลูกค้าทุกคนนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่อู่หรรษาอีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมรถรุ่นนี้กันค่ะ เตรียมตัวที่จะส่งมอบให้ลูกค้านะคะ พามาชมรถสวยๆจากทางอู่อีกเช่นเคยค่ะ ตัวนี้ก็เป็นหัวเมกาตอนเดียวนะคะ ลูกค้าเครื่องคู่ตัวคือเครื่อง เจ โอ เจ็ด ซี ค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าค่ะ ห้า สูบ ปั๊มสายนะคะ ไม่ใช่คอมมอนเรลค่ะ ตัวนี้นะคะอ่าก็เป็นคัสซีนอกนะคะ เตรียมตัวที่จะส่งมอบให้ลูกค้าที่จังหวัดสกลนครนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านด้วยค่ะ ที่มาจับจองรถจากทางอู่นะคะ จะมารับไปไว้ใช้งานนะคะ ก็ขอให้เดินทางกลับนะคะ โดยปลอดภัยนะคะ ไปทำงานก็ขอให้การงานรุ่งเรือง การเงินมั่งมีนะคะ คิดหวังสิ่งไหน ก็ขอให้ลูกค้าของเราเจริญรุ่งเรืองทุกอย่างนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะพาเดินชมรอบๆคันของคันนี้กันค่ะ ตัวนี้เป็นหัวเมกาตอนเดียวค่ะ เครื่อง เจ โอ เจ็ด ซี ค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คัสซีนอกนะคะ อ่าตัวนี้เป็นสีน้ำทะเลค่ะ ติดเป็นฟิล์มสีดำนะคะ ชุดแต่งของรถคันนี้นะคะ ก็มีกระจกโครเมียมเนาะค่ะกระจกโครเมียมแก้มซี่กระจัง กันชนปังตอมือเปิดนะคะ มือโหนแล้วก็กันสาดประตูนะคะ ลูกค้า ไฟบัตเตเน่แปดดวงค่ะ แถมมิชลินติดสอยให้ตามให้อีกสองตัวตามภาพที่เห็นเลย อ่าราคาของคันนี้นะคะอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะลูกค้า ถ้าใครที่สนใจอยากรับไปใช้งานชมคลิปนี้แล้ว ทางอู่ก็ยังมีว่างนะคะอยู่สองคันนะคะ อยู่ในช่วงของขั้นตอนการทำสีนะคะ ถ้าชอบสีไหนก็มาดูรถมาสั่งสเปคได้เลยนะคะ ลูกค้าอ่าเดี๋ยวเราพาดูสเปคของกระบะกันค่ะ กระบะของคันนี้นะคะ ความยาวอยู่ที่สามเมตรหกสิบเซนค่ะ รวมฝาท้ายนะคะ ฝาข้าง ความสูงอยู่ที่ห้าสิบเซนค่ะ เป็นเสาอยู่ที่แปดสิบระแนงสองไม้นะคะคันนี้ค่ะ อ่า เดี๋ยวดูข้างๆกันเนาะ พายุเข้าค่ะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ อู่ของเราตั้งอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์แล้วก็ถูกพายุลูกนี้เต็มๆนะคะ ลูกค้าตกมาประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ วันนี้ก็ ฟ้าแจ้งนิดนึงเราก็มาอัปเดตให้ได้ชมกันนะคะคันนี้นะคะ ไปชมคอนโซลหน้ากันก่อนเลยค่ะ อ่าคอนโซลหน้านะคะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกค้า เตรียมตัวที่จะส่งมอบให้เนาะเรามาเช็คทำความสะอาดลงแว็กลงอะไรให้อีกรอบนึงนะคะ เบาะคันนี้นะคะ ก็เป็นเบาะดำล้วน วี ไอ พี ค่ะดำล้วนตะเข็บแดงนะคะ อ่า พื้นรองเท้าสองข้างนะคะ ก็ทำเป็นลาย วี ไอ พี ดำล้วนตะเข็บแดงเหมือนเบาะรถเลย นวมพวงมาลัยค่ะ ก็เป็นน้ำเงินแก้วนะคะ ใส่ให้ลูกค้านะคะ ส่วนตัวคันโยกดำนะคะ คันชักคันโยกนะพ่นแกนเป็นสีแดงตามภาพที่เห็นเลยค่ะ อ่าส่วนยางนะคะเป็นยางแปดสองห้าขอบสิบหกค่ะเป็นกระทะมีคิ้วนะคะเราก็เปลี่ยนเป็นยางใหม่ให้ลูกค้าทั้งหกเส้นนะคะตามภาพเลย อ่าระบบลมระบบเบรกค่ะลูกค้าถังลมของคันนี้ก็มาเป็นแบบนี้เลยค่ะ อ่า ส่วนการเดินท่อค่ะตัวนี้เป็นท่อเอสเลทไทเทนะคะออกตรงกลางนะคะปลายสี่นิ้วนะคะลูกค้า เป็นคัสซีนอกค่ะคันนี้ หน้าก็จะใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แหนบเราเสริมให้ลูกค้าพร้อมใช้งานนะคะของคันนี้อยู่ข้างละเจ็ดตัวค่ะตามภาพที่เห็นเลย ส่วนของเหลวช่วงล่างนะคะเราเลื่อนช่วงล้อก็จะถ่ายเปลี่ยนเติมให้ใหม่ลูกค้านะคะทุกคันเลยค่ะ เลื่อนช่วงปุ๊บเราก็ถ่ายออกแล้วก็เติมให้ใหม่เลยนะคะ พวกของเหลวช่วงล่างนะคะลูกค้า อ่าดูทรงท้ายนะคะ ทรงฝาท้ายก็เป็นทรงนี้อีกเช่นเคยค่ะเป็นทรงปากนกแก้วงับข้างนะคะหูช้างคู่ค่ะดันท้ายใส่ให้เรียบร้อยนะคะตะขอนะคะตะขอทั้งข้างหน้าข้างหลังก็ใส่ให้นะคะบังฝุ่นหลังเต็มๆตามภาพที่เห็นเลยค่ะส่วนตัวการ์ตูนข้างหลังของคันนี้นะคะลูกค้าเอาเป็นตัวโดเรมอนเนาะแล้วก็เพ้น คำตามที่ลูกค้าต้องการนะคะคันนี้ค่ะ สีน้ำทะเลค่ะก็เป็นสีที่สวยอีกสีหนึ่งของทางอู่เลยอ่าส่วนสีนะคะแล้วแต่โฉลกของลูกค้าแต่ละคนขอให้บอกมานะคะทางอู่ก็จัดให้ได้ตามที่สเปคลูกค้าต้องการเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเราพาไปชม ยางแล้วเอ้ยไปชมยางเสร็จแล้วนะเดี๋ยวพาไปชมเครื่องกันค่ะถังน้ำมันคู่รถของคันนี้นะคะมาที่ความจุหนึ่งร้อยลิตรนะคะลูกค้า แบตใหม่ทั้งสองลูกค่ะทำที่ล็อกให้เรียบร้อยนะคะตามภาพที่เห็นเลย อ่าเดี๋ยวเรามาดูโฉมหน้าของเครื่องกันบ้างเนาะตัวนี้เป็นเครื่อง เจ โอ เจ็ด ซี ค่ะลูกค้าห้าสูบปั๊มสายค่ะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้านะคะ สภาพเครื่องเนาะ อ่าบุกันความร้อนค่ะมาประมาณนี้เลยสำหรับรถคันนี้นะคะ บังโคลน อ่าส่วนตัวหลัง ติดหัวเก๋งนะคะทำเป็นลายธงชาติเต็มผืนเลยนะคะลูกค้า เดี๋ยวจะเอาหัวลงแป๊บนึงนะคะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะก็พามาชมเป็นรุ่นนี้กันค่ะ เป็นหัวเมกาตอนเดียวเครื่อง เจ โอ เจ็ด ซี ค่ะคัสซีนอกค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า ห้า สูบปั๊มสายนะคะ ลูกค้า ถ้าชมคลิปนี้แล้วนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนลูกค้าท่านไหนอยากได้รุ่นนี้บ้างเนาะก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ของอู่หรรษาค่ะ ยังมีว่างค่ะ ยังโสดอยู่อีกสองคันค่ะที่ยังมีในอู่นะคะ อยู่ในขั้นตอนของการทำสีก็มีเป็นหัวลากคัสซีก็มีนะคะ ติดต่อมาได้นะคะ ตามเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก หนึ่ง เก้า สอง สาม เก้า อีกเบอร์นะคะ ลูกค้า ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด เจ็ด แปด ห้า สี่ เก้า นะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ทางอู่ก็ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ แวะเข้ามาเยี่ยมชมรถจากทางอู่กันก่อนก็ได้เนาะถ้าชอบรุ่นไหนก็อย่าลืมจับจองแวะมาอุดหนุนรถจากทางอู่ของเราด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกด Subscribe ให้ทางอู่ของเราด้วยนะคะ ถ้าเป็นรถที่ลูกค้าต้องการอยากรับไปไว้ใช้งานก็จะได้เลือกชมก่อนใครเลย ถ้าทางอู่ลงเนาะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ก็แล้วกันค่ะ ลาไปแล้วทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ